คนนี้ชื่อว่า ก้อย
เขาชื่อก้อยไงแล้วเปลี่ยนชื่อว่าอะไร
เป็นชื่อว่า
ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอะไร
อะไรใคร
พี่ก้อยอ่ะเขาถามว่าเปลี่ยนชื่อเขาว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โมเน่สองคนเลย
ไม่ใช่โมนี่สองคนเมื่อกี้ มันต้องเป็นชื่อของจองอะที่ชื่อเขาดิ
ชื่อว่า
ก้อยอะไร ชื่อพี่ก้อยอะเปลี่ยนว่าอะไร นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน ตั้งฉายาว่าอะไร
ข้าวข้าว ต้นเอ้ย พี่ตุ๋ม
คืออันยิวฟังนะพี่ตุ้มเนี่ยไอเขาชื่อพี่ตุ๋มยิวตั้งชื่อว่าลูกตุ้ม คือมันก็ยังคล้องกับชื่อเขาไงอย่างชื่อพี่เลียมหนูก็ตั้งชื่อว่ากระเทียมก็ยังชื่อคล้องกับเขาแต่เนี้ยเขาชื่อพี่ก้อยอ่ะเราจะตั้งยังไงให้มันคล้องกับชื่อเขาอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้อะโมเน่ไหมอะ
เอาโมเขาชื่อโมแล้วหนูตั้งเพิ่มว่าโมเน่ไงจากก้อยอ่ะหนูจะตั้งอีกพยางค์หนึ่งอะไรให้มันน่ารักน่ารักอ่ะ
โมเน่
พี่มีสวัสดีครับไม่ใช่นี่เขาชื่อก้อย
มันเปลี่ยนชื่อว่า ก้อยอับละ
ก้อยแอบรักจบ
ไม่ใช่เพลง
มีคนโยนให้อยู่
เป็น
ได้ที่ใบอ่ะ
เออพี่อาย
จริงเหรอ
โอ้ยพี่หมีเข้ามาเหรอพี่หมีออกไปยังนะหนูคิดถึงพี่หมีจังเลยพี่หมี
พี่มีนเอ้ยใช่
พี่หมีพี่หมีพี่หมีน่าจะเลื่อนผ่านมั้ง
พี่มี
หลุนจัดเลิศจ้าพี่ก้อยแอบรัก และพี่กติกอะตั้งชื่อว่าอะไร
ให้ชื่อว่า พี่ก้อยน่ารักเอ้ยพี่ติ๊กน่ารัก
พี่กติกน่ารัก เอามาไลฟ์กับแม่จ้าดิ
ทำไม ไม่เธอ
พี่ก้อยแอบรักพี่ก้อยแอบรักใครบอกมาเดี๋ยวนี้ นี่พี่แยมมาแล้วพี่แยมสวัสดีครับหนูตั้งชื่อพี่แยมว่าอะไรจำได้เปล่า
ใคร พี่เอ็มเลียน
ไม่ใช่ อะไรที่มันมีคำว่าโฟโฟอะไรอะพี่แยมโฟอะไร
โฟเลียน
เออพี่แยมโฟเลียน <laughs> นี่ดูชื่อพี่แยมดิ
เหมือนป้าฝาโฟเลย
เออเหมือนป้าโฟเลยพี่แยมโฟเลียนเหรอ
ชื่อเหมือนเลย เกือบเหมือนละ
โฟเลียน
ก็เหมือนป้าป๋าโฟ
เออ
อันไหนเนี่ย
ชื่อเหมือนโฟ
อันไหนเนี่ยละ
ป้าป๋าโฟเลียนไหม ป้าป๋าโฟเลียน
เขียนชื่อไปให้อ่ะไม่มีชื่อเลย
อ้าวบ้า
หนูเขียนไว้อันนั้นเนี้ยอันนี้นั่น
นี่นู่นนี่นู่นอันนี้นั่งนู่น นู่นนี่นั่งอันนู่นนี่นั่งทิมแม่ตุ้ม ที่นั่งดินดิน ดินดินดุนดิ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 นดุน ขับอาป้าเดือว่า E I E
นี่อุสนะ ใช่ป่ะเปิ้ลอะ
เออ เออ
เฮ้ยยิว ไม่ใช่ของเล่นนะ